การบริหารยาด้วยระบบ E-MAR มี 4 ขั้นตอน 1. การรับมอบยา 2. การเช็คอินยา 3. การ Complete E-MAR 4. การบริหารยา ขั้นตอนการรับมอบยา 1. ตรวจสอบถุงยาให้ครบตามรายชื่อผู้ป่วยในใบตัดจ่ายใบสั่งยา 2. ลงชื่อผู้รับยารหัส EFIS และเวลาที่รับยา ขั้นตอนการเช็คอินยา 1. เลือกหน้าเช็คอิน 2. สแกน QR Code หน้าซองยาผู้ป่วยแต่ละราย 3. กดยืนยัน ขั้นตอนการ Complete E-MAR 1. จากหน้าจอหลักเลือกเข้า Drug Profile 2. ตรวจสอบรายการยาที่ปรากฏกับออเดอร์ เลือกชื่อผู้ป่วยกดปุ่ม View 3. กดปุ่มบันทึกการตรวจสอบยา 4. ด้านล่างจอจะขึ้นชื่อผู้ตรวจสอบยา ขั้นตอนการบริหารยาให้เตรียมยาปลายเตียงเท่านั้น 1. จากหน้าจอหลักเลือกเข้า Nurse Station 2. ดูชื่อผู้ป่วยที่ต้องให้ยาในช่วงเวลานั้น แถบสีส้ม 3. กดสัญลักษณ์ประเภทของยาในช่องเวลา ดูรายการยาที่ต้องให้หยิบยาตามรายการ แล้วปิดหน้าจอนี้ให้เตรียมบริหารยาปลายเตียง 4. จากหน้าจอหลักเลือกเข้าแอดมิน 5. ถามชื่อ สกุล วันเดือนปีเกิดให้ตรงกับป้ายข้อมือ 6. สแกน QR Code ที่ป้ายข้อมือ 7. สแกน QR Code ที่ซองยาหรือกล่องยาที่จะให้ 8. การบันทึกการให้ยา ถ้าเป็นยาทั่วไปตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งแล้วกดบันทึก ถ้าเป็นยา High Alert Drug ให้ Independent Double Check ที่ปลายเตียง ใส่ Username และ Password ของผู้ตรวจสอบในช่องพยาน แล้วกด Confirm จากนั้นผู้ให้ยากดบันทึก หากเป็นยารับประทานให้ผู้ป่วยรับประทานยาต่อหน้า โปรแกรม E-MAR ยังสามารถบริหารยาอื่น ๆ ได้อีก โดยเข้าไปที่ Admin Other จะขึ้นหน้าจอให้เลือกบริหารยาและเลือก Admin Stock Ward คือการยืมยา Stock Ward มาใช้ก่อน Stock Management คือการคืนยา Stock Ward ที่ใช้ไป โดยสแกน QR Code ที่ใบสั่งยา ระบบจะคืนยาอัตโนมัติ Emergency Box คือการบริหารยาฉุกเฉิน เช่น CPR ผู้ป่วย RI Scale คือการบริหารอินซูลินตาม RI Scale Admin Blood ใช้ในการบริหารการใช้เลือด